ทำไมมันต้องสู้โวย
สีน้ำระบายสีน้ำผสมน้ำหน่อย
ลื่นใช่ให้มันลื่นให้มันหายเหนื่อยละค่ะ
พี่คะ น้ำน้ำน้ำจะล้างพู่กันค่ะ
น้ำล้างพู่กัน น้องน้องค่ะ น้องไปเอาก๊อกน้ำมาใส่กระป๋องมา ประมาณแค่นี้นะ ทุกอันเลยไอ้ของห้ากระป๋องที่มาแค่นี้จ้ะ ประมาณครึ่งกระป๋องก็พอเอาน้ำอะไรก็ได้ลูก เอาใช้ที่มันรู้ไม่รู้ของน้ำอยู่ไหน เออเดี๋ยวให้มันมาก่อนเดี๋ยวเอาใช้ก็แล้วแต่
ใช้ทั้งกระป๋องไม่พอนะเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาใช้ไปเอาน้ำ ต้องผสมน้ำนิดนึงแค่นี้ จริงๆมันต้องผสมกับสีรองพื้นสีขาวก่อนนะผสมสีขาวเวลาทากำแพงเนี่ย มันจะเพิ่มปริมาณ นั่นหน่อย ไม่ไรเดี๋ยว ต้องรอนะพี่โน้ต พี่โน้ตเก็บเฟรม
ไม่ต้องส่งไป
เออ
สบายที่เรียนเรียนนั่งเลย ใจตามสเต็ป ตอนที่เราผสมเอง ต้องผสมเองเลย
อันนี้แบบ น้องเขาไปตักน้ำด้วย เออแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ค่ะมัน แต่เราเห็นปั้นจันนะ เราเห็นปั้นจันเราก็ต้องเห็นสีควีนหรือเปล่า
เขาอยู่วงเดียวกัน
เปล่า อาร์ เอส ไง เห็นปั้นจันมาต้อง